ค่ะพบกับแอนนาสุภัสสร สีงามนะคะ ยังอยู่กับอาจารย์กริ่งค่ะอาจารย์เอมิกาสุทธินันท์นะคะ คุยถึงเรื่องดาวพฤหัสยกเข้าราศีพฤษภค่ะนะคะ จะเป็นอย่างไร ก่อนที่จะพูดคุยถึงราศีมิถุนนะคะแอนนาก็มีข่าวจากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิพระอุดมศิริคุณเสริมสุวัฒโนนะคะ โดยท่านอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญนะคะ ท่านยังมีดำริมอบความรู้สู่ประชาชนผู้ที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ ยังเปิดอบรมนะคะ ทุกๆวันพุธนะคะ เวลา 14:30 น.นะคะ อบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะ แล้วก็อบรมโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์นะคะ แล้วก็ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็ทุกวันศุกร์นะคะ เปิดอบรมนะคะ โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ เห็นอย่างไรทายอย่างนั้นนะคะ โหราศาสตร์เปรียบเทียบ ดวงชะตาบุคคล ดวงชะตาบ้าน ดวงชะตาเมืองนะคะ หลักการทาย หลักการพยากรณ์เอาอย่างไรมานะคะ เพราะฉะนั้นเรียนวันศุกร์ภาคพยากรณ์ต้องมีพื้นฐานเบื้องต้น ก็คือโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นก่อนนะคะ ถึงจะเข้าภาคพยากรณ์ได้ แล้วก็ทุกวันเสาร์จะมีบรรยายพิเศษฟรีหลากหลายศาสตร์พยากรณ์ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์พม่า ลายมือโงเห้งฮวงจุ้ย ไพ่ทาโร่นะคะ 7 ตัว 4 ฐาน 9 ฐาน 11 ฐานนะคะ มีหมดนะคะ สอบถามได้ตามหมายเลขหน้าจอนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะศึกษาโหราศาสตร์ไทยฟรีกับท่านอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญนะคะ สามารถนะคะสอบถามตามหมายเลขหน้าจอหรือ add ไลน์นะคะ ไปทางเพจสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ Facebook นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ แล้วก็ add ไลน์ได้นะคะ ในชื่อของอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญนะคะ แล้วโทรไปสอบถามก็จะมีแอดมินนะคะ <coughs> ตอบให้รู้ทุกอย่างที่คุณอยากรู้นะคะ สนใจยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย มาถึงดาวพฤหัสบดีนะคะ ยกย้ายเข้าราศีพฤษภนะ ราศีต่อไปค่ะ ราศีที่น่าเป็นห่วงนะคะ ราศีมิถุนค่ะ พฤหัสบดีเข้าภพวินาศเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะ มาลอยอยู่ในภพวินาศเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์กริ่ง
อาจารย์รีบเกริ่นเลยนะว่าราศีที่น่าเป็นห่วงนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะเพราะว่าอย่างที่เราบอกนะว่าพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของความดีงามนะความยุติธรรมต่างๆคุณธรรมต่างๆเนี่ยพอมาตกภพวินาศแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเหมือนกับไม่มีคนช่วยเหลือค่ะอาจารย์นะคะเพราะว่าวินาศเนี่ยวินาศนะเนี่ยเป็นภพที่ปิดบังซ่อนเร้นนะเป็นเรื่องความเสียหายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันดับแรกเลยเนี่ยเราพูดถึงเจ้าเรือนปัตตนิก่อนนะคะปัตตนิที่เข้าวินาศเนี่ยปัตตนิเนี่ยหมายถึงคู่ครองปัตตนิหมายถึงคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะก็ต้องระมัดระวังเลยสำหรับชาวราศีมิถุนหรือว่าผู้ที่มีลัคนาราศีมิถุนเนี่ยค่ะ1คู่ครองป่วยนะคะ
นะ ค่ะ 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 ค่ะ
อันดับแรกคู่ครองป่วยมีปัญหากับคู่ครองมีปากเสียงกันหรือเปล่านะคะหรือถ้าท่านไม่มีปากเสียงกับคู่ครองหรืออะไรใดๆเนี่ยต้องเรียกว่า เอ๊ะจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝ่ายของคู่ครองหรือเปล่านะคะเนาะบางคนนะก็มีปัญหาบางทีกับคู่อะไม่มีปัญหาหรอกแต่มีปัญหากับ
ค่ะ คนรอบข้าง
คนรอบข้างเนี่ย
ผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs>
<chuckles> ใช่ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทำให้ก่อให้เกิดเรื่องนะคะต้องมามีปัญหาเพราะคุณคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
อันนี้สำหรับคู่ครองก็หนึ่งละทีนี้อันดับ ละอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องของคนที่คู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะ
อืม
คนที่ทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยค่ะช่วงนี้เนี่ย ต้องระมัดระวังนะคะบางทีแบ่งสรรปันส่วนกันไม่ลงตัวหรือเปล่านะคะกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะมีปัญหากันหรือเปล่าพูดคุยกันไม่ลงตัวนะคะคนที่เคยเป็นนายทุนคนที่เคยออกทุนให้เราผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนเราเนี่ยนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีเลยนะคะ
อา อืม ค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะมีการมีเรื่องเข้าใจผิดกันหรือเปล่านะคะ
อืม
มีเรื่องคำพูดเรื่องสัญญาต่างๆที่แบบที่เคยคุยกันที่เคยตกลงกันไว้เคยคุยกันไว้ว่าจะให้ความช่วยเหลือนั่นนี่โน่นเอาไปไปมา
อืม
ช่วงนี้เข้าวินาศซะงั้นนะคะมีปัญหาแล้วมีปัญหาแบบที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันด้วยค่ะอาจารย์
โอ้นะคะ
อยู่ๆเกิดขึ้นแบบอ้าวปุบปับเฉย นะคะ แล้วเน้นเรื่องงานทำไมถึงเน้นเรื่องงานเพราะว่าพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกรรมะด้วยค่ะอาจารย์นะคะฉะนั้นเรื่องงานอะไรต่างๆเนี่ยค่ะอยู่ๆเนี่ยบางทีต้องบอกว่าบางท่านบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดคนที่ทำงานถ้าเป็นพนักงานล่ะคะเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเลยค่ะอยู่ๆผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้การสนับสนุนเรานะคะตอนแรกบอกว่าจะขึ้นเงินเดือนให้ขึ้นตำแหน่งให้ช่วงนี้นิ่งเลยค่ะอาจารย์
อาค่ะ ค่ะ
อยู่ๆก็บางทีอาจจะโดนโยกย้ายแบบที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะโดนโยกย้ายโดนดองโดนแขวนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับบางท่านที่แบบข้าราชการเงี้ยอยู่ๆโดนแย่งผลงานโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
<tsk> มีหลายเรื่องที่อย่างที่อาจารย์บอกก็น่าเป็นห่วงนะคะช่วง
ค่ะ นะคะ ดาวศุภเคราะห์เข้าวินาศนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ระมัดระวังถึงให้โทษไม่ร้ายแรงแต่ก็ให้โทษแบบแทรกซึมนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกข์ใจอึดอัดใจมีปัญหาบอกใครไม่ได้นะคะ อย่างที่อาจารย์กริ่งบอกนะก็ระมัดระวังคู่ครองแล้วกันนอกจากเจ็บป่วยแล้วก็พลัดพรากจากกันนะคะไม่เข้าใจการงานเข้าวินาศปุ๊บเนี่ยถ้าโยกย้ายยังถือว่าคุณดีใจได้เลยว่าคุณยังมีงานนะคะบางคนอาจจะมากกว่านั้นอาจจะถูกปลดถูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
บริษัทมีปัญหาหรือแบบอาจจะถูกลดเงินเดือนลดตำแหน่งหรือแบบว่าถูกกลั่นแกล้งต่างๆอันนี้ก็ระมัดระวังเตรียมตัวเตรียมใจไว้ดีๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังไงช่วงนี้ก็อยู่แบบเงียบๆไปก่อนนะคะงานมีปัญหาสามารถแก้ไขไปตามหน้างานนะคะแต่ยังไงมีปัญหาแน่นอนนะคะแล้วก็มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่อาจารย์บอกไปด้วยนะคะสำหรับราศีมิถุน
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
นะคะแต่ยังไงก็เขาเรียกว่าช่วงนี้ดวงดาวเป็นตัวบ่งบอกนะคะถึงในความรู้สึกคุณว่าจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้รับความเป็นธรรมผู้หลักผู้ใหญ่พลัดพรากจากไปหรือว่ามีเจ็บป่วยมีเกณฑ์เสียหายกับคู่ครองเคยอยู่กันดีๆเอ้ย10
อืม
กว่าปีไม่เคยมีปัญหาเอ้ยมีปัญหาตอนนี้ทำใจนิดนึงนะคะแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ
ค่ะ
อยู่1ปีนะภายใน1ปีถ้าคุณทำใจได้เดี๋ยวอีกหน่อยก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะค่อยๆปรับตัวไปเพราะว่าเข้าทุกสถานภพนะคะก็แบบ1ปีนะคะต่อไปค่ะราศีที่ดีพฤหัสเข้าภพที่11ได้สิงหเกณฑ์แน่นอนว่าราศีกรกฎค่ะแต่เป็นเจ้าเรือนอริแล้วก็เป็นเจ้าเรือนสุภะไปลอยอยู่ในภพลาภะเป็นไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ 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 ภพลาภะเนี่ยถือว่าเป็นภพที่ดีนะคะลาภะเนี่ยได้ลาภได้ผลเนาะมีผู้ช่วยเหลือต่างๆนะคะความโชคดีต่างๆอะไรเงี้ยนะคะพฤหัสมาอยู่นี่อาจารย์บอกแล้วเป็นสิงหเกณฑ์ก็คือว่า
ค่ะ <chuckles>
คือได้เกณฑ์ที่ดีนะคะอาจารย์นะคะแล้วก็แต่เจ้าเรือนอริเนี่ยสิคะอาจารย์อริมาเป็นลาภะถ้าเราอ่านให้เป็นส่วนที่ดีก็คือว่าบางทีเราได้ลาภได้ผลจากสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะนะคะ
อริต่างๆก็คือว่าบางทีเนาะมัน
มีปัญหาต่างๆนะคะ
เหมือนเป็นทุกขลาภก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางท่าน
ใครที่มีปัญหาปุ๊บก็จะได้แก้ไขได้ลาภว่างี้ป่ะคะอาจารย์
ใช่ค่ะแก้ไขได้ลาภไหมหรือว่าได้เงินจากทุกขลาภก็ได้ค่ะอาจารย์ก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีการเจ็บป่วยเป็นแบบเหมือนเงินจากประกันอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เนาะได้เงินคืนจากประกันได้เงินคืนจาก
ค่ะ นะคะ
ประกันภัยพอเวลาแบบถึงช่วงถึงดีลเขาแล้วเขาแบบว่าเหมือนเขาเอาเงินให้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะอาจารย์หรือว่า
ไม่ต้องเจ็บป่วยได้ตังค์ <chuckles> แต่ว่าได้จัง ได้เงินจากการทำประกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะได้เงินจากการทำประกันหรือว่าจะมีการเสียหายคือก่อนหน้านี้เคยมีการฟ้องร้องกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์นะอริเนี่ยก็คือแบบบางทีแบบเงินชดเชยอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็มองในแง่ดีว่าเอ้ยก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากในส่วนนี้มันเป็นเรื่องที่พระหัตถ์กุมมฤตยูเนี่ยเป็นเรื่องที่บางทีเรานึกไม่ออกเหมือนกันนะคะอาจารย์ว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นแบบเอ๊ะเป็นส่วนไหนเอ๊ะเงินจากอันไหนเหรออาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแต่มีโอกาสได้ค่ะอาจารย์นะคะแล้วก็พฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะสุภะมาลาภะอันนี้อ่านดีนะคะอาจารย์นะคะสุภะเนี่ยหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่สุภะหมายถึงความสำเร็จต่างๆความดีงามนะคะบางท่านที่
ค่ะ ค่ะ
ศึกษาอยู่หรือว่าบางท่านเนี่ยกำลังสอบเรื่องแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มีโอกาสได้ค่ะอาจารย์นะคะ
ดีใจกับคนราศีกรกฎด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็
เพราะว่าอาจารย์บอกแล้วนะคะใครที่กำลังจะสอบแต่ว่าถึงจะสอบไปแล้วคุณก็จะมีเกณฑ์สอบกลางปีเลยก็คือว่าอาจารย์บอกว่าได้นะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพฤหัสบดีเนี่ยเข้าสิงหเกณฑ์ใครที่จะเริ่มเรียนรู้ช่วงนี้สมองหัวดีนะคะความจำดีนะคะจำแม่นยำแล้วก็บอกเขาเรียกว่าครูพักรักจำนะคะเพราะว่าเข้าสิงหเกณฑ์เนี่ยแนะแนวนิดนึงเนี่ยก็ไปได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าจะรอบ ครบหรือยังคะ
ก็ฝากอีกนิดนึงแล้วกันค่ะคือในส่วนของสุภะที่มาลาภะเนี่ยค่ะบางท่านเนี่ยที่รอแบบบางท่านมีรอเรื่องเงินทุนต่างๆเนาะขอแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
scholarship อะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้ค่ะอาจารย์ได้ทุนเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนะคะก็
ค่ะ ก็ถือว่ามองในมุมดีก็ดีค่ะ
ค่ะนะคะก็ถือว่าพฤหัสโคจรเข้ามาให้คุณแล้วกันนะคะกับ
นะ ใช่ค่ะ
คนราศีกรกฎก็ ช่วงนี้1ปีรับโชครับโอกาสนี้ไว้นะคะต่อไปราศีสิงห์ครับพฤหัสเข้าภพกัมมะแต่ว่ามาจากเรือนอะไรคะมาจากเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็เจ้าเรือน
ค่ะ ปุตตะ มรณะค่ะ
มรณะมาอยู่ที่กัมมะค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาปุตตะก่อนนะอาจารย์นะ
นะคะ
ค่ะเรือนกัมมะเรือนกัมมะหมายถึงการงานนะคะจริงๆอ่ะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบเรือนกัมมะนะคะอาจารย์เพราะว่าคือพอเรียกได้ว่าคือถ้าเกิดไม่มีงานอ่ะมันก็ไม่มีเงินนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ค่ะ อืมใช่
นะคะถ้าภพกัมมะเนี่ยพฤหัสเข้าภพกัมมะถือว่าเข้าภพที่10นะอยู่จุดจอมฟ้าเลยนะอาจารย์
อาค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์บอกว่าขอดีบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่เหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะถือว่าพฤหัสเนี่ยถามว่าเป็นตัวช่วยไหมก็เป็นตัวช่วยในส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะอาจารย์
อืม ค่ะ
นะคะพอมาอยู่ในส่วนของเรื่องงานจากก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันอึดอัดอึดอัดเนี่ยก็จะมีการขยับขยายแล้วค่ะปุตตะมากัมมะ
ค่ะ
นะคะปุตตะเนี่ยหมายถึงเรื่องใหม่หมายถึงความยินดีต่างๆนะสมาชิกใหม่ความยินดีอะไรการกินการดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าบอกว่าช่วงนี้อาจจะได้บริวารอาจจะได้ลูกน้องใหม่ก็ได้นะคะที่มาช่วยเรื่องงานนะหรือบางท่านเนี่ยมีโครงการงานใหม่จากที่เคยทำงานเก่าๆมาก่อนหน้านี้งานที่เคยทำอยู่ในปัจจุบันนี้มองว่าอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ตอนนี้ก็ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะแล้วงานใหม่อันนั้นน่ะถือว่ามันก็ไม่ใช่ว่าไม่ใหม่แบบที่เราแบบไม่เคยทำเลยนะเพราะว่าพฤหัสเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะ
ค่ะ เป็นงานที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ว่างั้น <chuckles>
ใช่อาจจะเป็นงานที่คนอื่นเขาทำไม่ได้คนอื่นไม่มีความสามารถในการทำนะคะแต่ว่า
อืม
คือยังไงเนี่ยต้องพึ่งเราหรือว่าเป็นงานที่เราเคยจับมาก่อน
อืม
นะเคยจับมาก่อนแต่ว่า
อาค่ะนะคะ
ช่วงนึงแบบอาจจะห่างหายไปแล้วก็กลับมาพิจารณาใหม่ว่าตอนนี้มันมีโอกาสมีช่องทางนะมีช่องทางทางการตลาดที่จะเริ่มต้นทำนะคะ
อืมค่ะ
หรือว่าอย่างบางท่านเนี่ยคือ ช่วงนี้ก่อนหน้านี้แบบ ว่างงานอยู่อาจจะมีแบบงานที่เคยสมัครไปอยู่ๆเงียบตอนแรกเรียกไปคุยแล้วก็เงียบไปช่วงนี้อาจจะเรียกเรากลับไปคุยอีกรอบหนึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันค่ะสำหรับราศีสิงห์เนาะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อืม อา ค่ะ นะคะ ค่ะนะคะ
เนาะเดี๋ยวกำลังจะถือว่าตรงนี้เป็นตัวช่วยที่ดีตัวหนึ่งนะคะอาจารย์นะเหมือนแบบมองว่าเป็นมือที่มองไม่เห็นละกันเนาะที่มาช่วยคุณอะไรเงี้ยสำหรับลัคนาราศีสิงห์หรือว่าผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ราศีสิงห์นะคะเพราะฉะนั้นยังไงการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับเปลี่ยนแป่ลงเรื่องของการงานก็ดีใจด้วยนะคะเป็นการเปลี่ยนในมุมบวกแล้วกันนะคะนะคะ
ใช ใช่ค่ะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะอาจารย์
นะคะแล้วก็การที่จะลงมือลงแรงลงใจที่ว่าจะทำงานใหม่ก็พฤหัสบดีอยู่ตรงนี้ปีหนึ่งนะก็ระยะยาวสำหรับคนที่จะเริ่มงานใหม่หรือการมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของงานก็เอาใจช่วยอย่างที่อาจารย์บอกนะแล้วก็ดีใจกับราศีสิงห์ด้วยมาถึงราศีกันค่ะพฤหัสบดีนะคะเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนพันธุไปลอยอยู่ในภพสุภะนะคะมาตรฐานดีด้วยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ถือว่าดีนะคะอาจารย์อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเช่นกันนะคะคือต้องบอกว่า
ค่ะ
ราศีกันเนี่ยก็หนักหนาสาหัสพอๆกันกับ
ตอนนี้ก็หนักอยู่นะแต่ว่าตัวช่วยมาพอดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนักหนาราศีสิงห์อยู่เหมือนกันนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยปี66ที่ผ่านมาเนี่ยราศีกันนี่หายใจไม่ทั่วท้องเลยนะคะอาจารย์เพราะว่าถูกพระราหูเล็ง
อืม ใช่ ค่ะ
ลัคนาอยู่นะคะ
ยังเล็งอยู่นะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังเล็งอยู่นะคะถือว่าบางคนบอกว่าโหเนี่ยปี66ที่ผ่านมาคุยกับหลายคนนะคะที่เป็นราศีกันเนี่ยเขาบอกว่าเหนื่อยหนักมากตอนนี้ถือว่าได้ตัวช่วยค่ะอาจารย์นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวช่วยก็ไม่มีตัวช่วยไปอยู่ที่
ค่ะ มรณะอา
มรณะ นะคะถือว่าตัวช่วยเนี่ยหายไปมรณะก็ตายไปพูดง่ายๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีตัวช่วยที่ดีนะคะพระรหัสที่มาอยู่ที่ภพสุภะนะคะตอนนี้ถือว่าได้ธรรมเกณฑ์นะคะอาจารย์นะคะถือว่าได้เกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาจากพันธุมาอยู่ที่สุภะสุภะเนี่ยหมายถึงความสำเร็จต่างๆนะคะพันธุก็หมายถึงว่าครอบครัวก็ได้ญาติพี่น้องก็ได้พันธุหมายถึงหลักทรัพย์ก็ได้นะคะหมายถึงสถานที่ต่างๆนะคะก็บอกว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะมีคนทางครอบครัวคอยช่วยเหลือนะคะเพราะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในองค์กรนะคะที่ช่วยเหลือเราตอนนี้เขาก็เริ่มยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ
เรื่องการงานขยับนะคะจากที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เขาบอกก่อนหน้านี้บางคนบอกว่าทำไมเรื่องการงานเนี่ย ลูกค้าจะเซ็นสัญญาอยู่แล้วนะ invoice ใกล้ออกแล้วทำไมไม่ออกสักทีออเดอร์ไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยติดติดขัดขัดไปหมดนะคะตอนนี้เนี่ยเริ่มขยับแล้วค่ะอาจารย์นะคะเพราะว่าปัตตานีมาสุภะด้วยนะคะปัตตานีเนี่ยหมายถึงคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคะที่กำลังจะมาเซ็นสัญญากับคุณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สุภะหมายถึงความสำเร็จนะคะ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันกำลังขยับไปในทิศทางที่ดีแล้วมีอุปสรรคซะหน่อยแต่ว่ากำลังเข้าทางแล้วค่ะอาจารย์เนาะตรงนี้ถือว่าได้รับการช่วยเหลืออย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ดีใจกับคนราศีกันด้วยนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือคนในบ้านมีปัญหาที่บ้านมีปัญหาก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะคะแล้วก็ใครที่อยากได้บ้านใหม่เล็งไว้ก็มีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์ใหม่ๆนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างก็จะดีขึ้นแล้วก็ ตัวช่วยก็มาแล้วนะคะตัวช่วยมาแล้วดาวพฤหัสบดีไม่เสียแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นนะคะสำหรับคนราศีกันอะไรที่อึดอัดผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยไม่ช่วยอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นภายในบ้านก็ดีขึ้นนะคะดีใจกับคนราศีกันด้วยนะคะต่อมาอีกสักราศีนึงค่ะราศีตุลนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นเจ้าเรือนอริค่ะนะคะมาลอยอยู่มรณะค่ะ
ค่ะ ค่ะพระรหัสมามรณะเนี่ยอันนี้อดพูดไม่ได้ถามว่าเสียไหมเสียค่ะอาจารย์นะคะเพราะว่าตรงนี้ก็ได้เกณฑ์พินทุบาทนะคะอาจารย์แบบพระรหัสเนี่ยพอมาตกอยู่มุมที่เป็นมาอยู่ที่เรือนใช่ถือว่าเป็นมุมอับนะคะแล้วก็เรือนมรณะเนี่ยหมายถึงตัวช่วยตายนะคะอาจารย์นะคะแต่ทีเนี้ยบังเอิญว่าถ้ามองว่าในส่วนนี้ผู้ใหญ่จะไม่ช่วยเหลือใช่ก็อาจจะต้องมีส่วนนะนี้เราก็ต้องว่าไปตามนั้นนะคะ
ค่ะ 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 มุมอับ ค่ะ
ในเรื่องแบบอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรต่างๆนะ ตัวช่วยไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในส่วนดีเนี่ยเราก็ต้องมามองถึงในส่วนดีว่าอ้าวอริที่มาอยู่มรณะล่ะคะอาจารย์นะคะอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยหมดไป
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะมีอุปสรรคปัญหาคือพระหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอรินะคะ
ค่ะ
พอมาอยู่ที่มรณะเราเรียกว่าได้ว่าบางอย่างเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเรื่องอุปสรรคปัญหาเนี่ยจะจบไปหรือว่าแม้แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับมรดกต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เนาะก่อนหน้านี้มีปัญหาต่อสู้เรื่องมรดกหรือเรื่องอะไรที่แบบว่าเราไม่คาดคิดเรื่องของเก่าๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะได้ประโยชน์จากในส่วนนี้นะคะหรือแม้แต่บางท่านเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ช่วงนี้มีปัญหามีอุปสรรคมีหนี้สินต่างๆอย่างเงี้ยหนี้สินก็อาจจะหมดไปนะคะอาจารย์
อืม อืมค่ะ อ๋อนะคะอา
นะคะ แล้วในส่วนของสหัชชาที่มามรณะเนี่ยถ้ามองในแง่เสียก็อาจจะต้องระมัดระวังน่าจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงมีปัญหาเรื่องการติดต่อการประสานงานต่างๆนะคะแต่ว่าอีกแง่มุมหนึ่งก็อาจจะได้เดินทางไกลค่ะอาจารย์
ค่ะ อานะคะ
ใช่ค่ะได้เดินทางไกลได้ติดต่อกับต่างชาติได้ติดต่อกับเรื่องที่หรือว่าเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆที่เราไม่ได้นึกถึงว่าเราจะ มีประโยชน์จากส่วนนี้ค่ะก็อยากจะแนะนำให้ชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุลเนี่ยมองเรื่อง อะไรที่เราเคยมีความถนัดเรื่องเก่าๆที่เราเคยใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะคะ
หยิบมาปัดฝุ่นนะคะมาทำให้เกิดประโยชน์เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะราศีตุลนะคะก็ยังว่านะคะอย่าเพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะถ้าจะทำให้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดหรือมีทัก่ษะอยู่แล้วนะคะแน่นอนว่าพฤหัสบดีมรณะเนี่ยก็ต้องระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคะอาจจะเป็นมากกว่านั้นนะคะหรือว่าต้องอยู่ใกล้หมอไว้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับราศีตุลนะคะอย่าไว้ใจคนมากนะคะพฤหัสบดีเนี่ยเป็นในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะไว้ใจคนมากเขาเรียกว่าถูกหลอกได้หรือบางทีอาจจะรู้ว่าถูกหลอกอยู่แล้วแต่เต็มใจที่จะช่วยเหลือเพราะฉะนั้นก็อย่าหวังผลมากแล้วก็อย่าเชื่อใจคนมากแต่ว่าก็ไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะคะก็มองแบบเป็นกลางแต่ว่าก็ใช้วิชาความรู้ทักษะความรู้ไปในแนวทางที่ถูกต้องนะคะแล้วก็พยายามอย่าเขาเรียกว่าอย่าละเลยศีลธรรมจริยธรรมที่ดีนะคะนะคะสำหรับราศีต่อไปราศีพิจิกเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ใช